สวัสดีครับ วันนี้ดีควิก เราห่างกันไม่นานเราจะมารีวิวสินค้าครับใหม่ ถามว่าใหม่ไหมก็เข้ามาสักพักนะครับแต่พอดีเราไม่ค่อยมีเวลา ตัวนี้เราจะมารีวิวเป็น Vector WS-878 นะครับตัวนี้ เรามาดูกันนะครับมันเป็นลำโพง mic bluetooth เหมือนกันเหมือนเดิม เราจะมาแกะกล่อง เปิดมาเจอคู่มือเลยนะครับ จะมีเป็นภาษาอังกฤษครับคู่มือ ภาษาอังกฤษ แล้วก็ เป็นภาษาจีนข้างหลังสองหน้าตัวนี้
จิบโปซัมโป้ย
สีโซซ่า
ซอ
โอเค
โอเคครับ
ครับแล้วเราก็จะเปิดมาเจอ สายชาร์จครับ ตัวนี้ เป็นสายชาร์จกับ สายชาร์จ
Micro USB
ใช่ micro USB
เหมือนเดิม
โอเค
ใช้กับมือถือก็ได้
ครับแล้วตัวนี้เป็นเหมือนสายออกครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเสียบเข้ากับเครื่อง เป็นตัว mic ตัวนี้ก็เป็นหัวแจ็คสามารถต่อกับโทรศัพท์หรือว่าโน้ตบุ๊กหรือ iPad อะไรก็ได้ครับก็คือโดยที่ไม่ใช้บลูทูธ
ครับ
ก็คือสายตัวนี้ แถมให้ ครับตัวนี้เป็นสีแดงเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเครื่องเสียงเก่านะตัวนี้ เก่ามาก หลายปี
โอ้มีหน้ายิ้มด้วย
เรามาดูใกล้ๆจริงๆตัวนี้จะมี3สีนะครับผมจะมีสีแดง สีดำแล้วก็สีขาว ครับสวัสดีครับ ครับ เขามาหาซื้อเนี่ย มีหน้ายิ้มนะครับ
ครับยิ้มดี
โค้ดมาใกล้หน่อยเด็กเราจะมาดูปุ่มกันนะครับ
ครับ
คือปุ่มนี้จะเป็น on off on off
The Bluetooth device is ready to pair.
มีไฟนะ ครับ
The Bluetooth device
เอาไว้ทำอะไรอะไฟ
is connected successfully.
จะสีสันเราสามารถปิดได้ครับ กดปุ่มนี้ โอเค มันมีคลื่นสัญญาณรบกวน
อ๋อ สัญญาณจากต่างดาว
ใช่ เรามาดูปุ่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่ม mic ครับเพิ่มลดเสียงของ mic ฮัลโหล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 สามารถเพิ่มลดได้ครับตัวนี้
อ๋อ ครับ
ครับแล้วก็ตัวนี้เป็น เสียง
Echo ไหม
Echo ใช่ ใช่ ครับสามารถเพิ่มลดได้แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นปุ่มโหมดครับ
โหมด มีอะไรบ้างฮะโหมด
ก็ อันนี้กดค้างนะครับจะเป็นเปิดปิด
The radio mode.
มี radio mode
FM Radio
Aux input mode.
แล้วก็ bluetooth ครับ
The Bluetooth device is connected successfully.
อันนี้มันน่าจะต่อกับ bluetooth มือถือที่ผมเอามาด้วยแน่เลย โอเค ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเสียงกันนะครับ ว่าเสียงมันเป็นยังไง bluetooth กับเนี่ยครับ กับโทรศัพท์ โอเค เราจะร้องเพลงสักหนึ่งเพลงแล้วกัน ดูว่าเสียงมันเป็นยังไงครับ ในวันนี้ร้องเรื่องที่ขอนะครับ ไม่เคยร้อง กำลังเพราะ ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค ขอบคุณ ที่เธออยู่ ขอบคุณ ที่ไม่ห่าง ไม่รู้ที่เป็นอย่างนี้ เพราะว่าในวันนี้ฉันขอเธอไว้หรือเปล่า ขอบคุณ ที่เธอจูบ ขอบคุณ ที่เธอกอด ไม่รู้ว่ารอยจูบนี้ ไม่รู้ว่าอ้อมกอดนี้ เพราะฉันขอ หรือเปล่า ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมา จนได้รู้ว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ ถ้าสุดท้าย เธอต้องการจะไป แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขอ อะไรมากกว่านี้ เรื่องเดียวที่จะขอเธอ ในวัน นี้ คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป โอเค เสียงเป็นไงบ้างครับเล็ก เก่า คิดถึง เมื่อวันก่อน คิดถึงใครคนนั้น คนที่คอยดึงใจ เข้าไว้ ในอ้อมกอด ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมา จนได้รู้ว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้ง เธอ ถ้าสุดท้าย เธอต้องการจะไป แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขอ อะไรมากกว่านี้ เรื่องเดียวที่จะขอ เธอ ในวัน นี้ คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป โอเคกับ WS-878 นะครับ กับ WS-878 ครับ จบมาแล้วหนึ่งเพลงขอบคุณมากครับ